เพลงชนธิดาโพสต์เศร้าถึงพ่อเอ๋ชนม์สวัสดิ์ไม่คิดว่าจะเป็นของขวัญครั้งสุดท้าย การจากไปของนักธุรกิจและนักการเมืองเอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวเหม สร้างความโศกเศร้าให้คนในครอบครัวและคนรอบข้างอย่างมากโดยเฉพาะเพลงชนธิดา ลูกสาวหลังจากสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งได้โพสต์ข้อความถึงพ่อเอ๋โดยได้นำรีโพสต์คลิปที่เคยโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งเป็นคลิปพิเศษที่ทำให้วันเกิดที่ผ่านมามารีโพสต์ลง IG Story อีกครั้งพร้อมเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่าหนูไม่เคยรู้เลยว่าเพลงที่หนูทำให้เป็นของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อจะเป็นเพลงสุดท้ายของเราถ้าหนูมีโอกาสอีกครั้งได้เดินด้วยกันอีกครั้งได้เต้นกับพ่ออีกครั้งหนูจะร้องเพลงที่ไม่มีสิ้นสุดหนูอยากเต้นกับคุณพ่ออีกครั้งนะคะหลายคนที่ได้อ่านและเห็น IG Story ของน้องเพลงต่างเศร้าไปด้วยทางทีมข่าวขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ